อยากเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังบวก แต่ไม่มีเวลาใช่ไหม นี่คือ five minute Morning Routine ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในเวลาเพียง ห้า นาที หนึ่ง ดื่มน้ำเติมพลังงานให้ร่างกาย หลังจากตื่นนอนร่างกายของคุณขาดน้ำมาหลายชั่วโมง การดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีที่ลุกจากเตียง จะช่วยทำให้สมองปลอดโปร่ง กระตุ้นระบบเผาผลาญและเพิ่มพลังให้วันของคุณเริ่มต้นอย่างสดชื่น น้ำไม่ได้เป็นเพียงของเหลวที่ช่วยดับกระหาย แต่ยังเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของร่างกาย น้ำช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้เซลล์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงช่วยขับสารพิษที่สะสมในร่างกายมาตลอดคืน คุณอาจเติมเลมอนหรือเกลือหิมาลัยเล็กน้อย เพื่อช่วยเพิ่มแร่ธาตุที่สำคัญให้กับร่างกาย หรือหากต้องการพลังงานเพิ่ม ลองดื่มน้ำอุ่นแทนเพื่อกระตุ้นการย่อยอาหาร สอง หายใจอย่างมีสติ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ ห้าครั้ง การหายใจอย่างมีสติช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย ลดความเครียด และทำให้คุณเริ่มต้นวันด้วยความสงบ การหายใจเป็นสิ่งที่เราทำตลอดเวลา แต่คนส่วนใหญ่มักหายใจตื้นโดยไม่รู้ตัว การฝึกหายใจลึกๆ ช่วยส่งออกซิเจนเข้าสู่ปอดได้เต็มที่ กระตุ้นสมอง และลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ทำให้เกิดความเครียด เทคนิคที่แนะนำคือ Box Breathing คือหายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นหายใจ สี่ วินาที หายใจออก สี่ วินาที และกลั้นหายใจอีก สี่ วินาที หรือใช้วิธี สี่ เจ็ด แปด breathing เพื่อช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิในช่วงเริ่มต้นของวัน สาม ตั้งเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของวัน ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากให้สำเร็จอะไรเป็นพิเศษ แล้วเลือกสิ่งสำคัญที่คุณจะโฟกัสในวันนี้ วิธีนี้ช่วยให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมีทิศทาง แทนที่จะปล่อยให้วันของคุณผ่านไปแบบไม่มีเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายเป็นเหมือนเข็มทิศที่ทำให้คุณเดินทาง ลองจดเป้าหมายของวันนี้ลงกระดาษ หรือพูดออกมาดังๆ เช่น วันนี้ฉันจะโฟกัสที่ทำการโปรเจกต์ให้เสร็จ หรือวันนี้ฉันจะใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น เป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้สมองปรับจูนพลังงานไปที่สิ่งสำคัญจริงๆ ลดการเสียเวลาในสิ่งที่ไม่จำเป็น สี่ ขยับร่างกาย กระตุ้นพลังงานในร่างกายด้วยการยืดเหยียด หรือออกกำลังกายสั้นๆ สามสิบ วินาที เช่น Jumping Jack Squat หรือ Stretching สิ่งนี้จะช่วยให้ร่างกายตื่นตัว เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และทำให้สมองตื่นตัวพร้อมทำงาน แม้จะเป็นเพียงการขยับตัวสั้นๆ แต่ส่งผลอย่างมากต่อร่างกาย การเคลื่อนไหวช่วยเพิ่มออกซิเจนไปยังสมอง ปล่อยสารเอนโดรฟินที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น หากมีเวลาเพิ่มขึ้น คุณอาจลองโยคะตอนเช้า หรือฮิตสั้นๆ สอง นาที เพื่อเร่งอัตราการเต้นของหัวใจ หากคุณทำงานหน้าจอเป็นเวลานาน การเริ่มต้นวันด้วยการขยับร่างกาย จะช่วยลดอาการปวดเมื่อย และเพิ่มพลังงานให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า ทบทวนสิ่งที่รู้สึกขอบคุณ ให้คุณใช้เวลาหนึ่งนาที คิดถึงสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิตตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว งาน โอกาสที่มี หรือแม้แต่กาแฟแก้วโปรดของคุณ ความรู้สึกขอบคุณช่วยปรับคลื่นพลังงานของคุณให้เป็นบวก และทำให้วันของคุณเริ่มต้นด้วยความสุข การฝึกขอบคุณช่วยเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณ คนที่รู้สึกขอบคุณมักจะมีความสุขมากขึ้น ลดระดับความเครียด และสร้างพลังบวกให้ชีวิต คุณสามารถเขียน Gratitude Journal หรือสมุดขอบคุณ หรือพูดสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณออกมาดังๆ เช่น ฉันขอบคุณที่วันนี้ตื่นมาอย่างสดชื่น หรือฉันขอบคุณที่มีโอกาสทำสิ่งที่รัก วิธีนี้ช่วยให้จิตใจของคุณเชื่อมโยงกับพลังงานดีๆ และเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม ทำไมวิธีนี้ถึงได้ผลดีมาก หนึ่ง เพราะมันง่ายและใช้เวลาสั้น ห้า นาทีใครๆก็ทำได้ ไม่มีข้ออ้าง สอง กระตุ้นทั้งร่างกายและจิตใจ การดื่มน้ำเพื่อร่างกาย หายใจเพื่อจิตใจ และขยับร่างกายเพื่อพลังงาน สาม ช่วยตั้งโฟกัสให้ชัด การตั้งเป้าหมายและทบทวนสิ่งที่ขอบคุณ ทำให้เรามีทัศนคติที่ดีตลอดวัน สี่ สร้างโมเมนตัมเชิงบวก เมื่อเริ่มวันดี โอกาสที่จะจบวันดีๆก็สูงขึ้น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต ลองใช้เวลาแค่ ห้า นาทีกับวิธีการนี้ดู เริ่มต้นวันนี้ และคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง